มาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้อง ปู่07สูตรทำเงิน รัฐบาลไทยนะพี่น้องนะรัฐบาลไทย ปู่07ปู่สายตัดกะผู้เดียวกันนะพี่น้อง งวดที่แล้วของปู่เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ได้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้น2กับเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ เสียดาย72เนาะเน้น72ตัวเดียวออก52เพราะว่าเลขวิ่งของปู่บ่มีหาเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งของปู่บ่มีหาเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งก็เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ เอาเข้ามาตามกันต่องวดวันที่16สิงหา2568นี่ปู่07สูตรทำเงินคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งปูนบ่หลุดดอก แต่4งวดก็เคยเข้ามาแล้ว4งวดติดๆ4งวดติดๆก็เข้ามาดิ สูตรทำเงิน ตัวหนังสือปู่ตัวน้อยหน่อยเบิ่ง วิ่ง บน ล่าง เลขวินมี 5 6 7 5 6 7 0 1 2ยังขี่มาอีกอยู่บ่ ยังขี่มาอีกอยู่บ่ 50 เลขวิ่ง 6 กับ 7 เลขวิ่ง 6 กับ 7 ปูเน้น 6 งวดมื้อนึงก็เข้าตัวเน้นได้ 2 งวดนี้ปูเน้น 6 50 60 70 51 61 โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะ 71 คือขี้คักแท้น้อเนาะ คือขี้มั่นใจคักแท้น้อ ลงหลายๆ ตัดออกหมดนี่ สมชื่อว่า สมสาย สมชื่อ สมฉายาเนี่ย ปู่ 07 สายตัดนี่ ตัดตัวใดออกตัวนั้นซะเนาะ เขียนลง เขียนลงไปซื้อชุด อันนี้แสดงว่าชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ชุดเต็มของปู่แล้วนี่ สมชื่อปู่สายตัดมาเบิ้งบาดนี่ ถ้าพี่น้องมักเฮาก็จัดได้เด้อ เพราะว่าปู่ตัดหมด สิเหลืออยู่คู่เดียว เอ้ย เหลือสองคู่ 50 ตัด 52 ก็ตัด 62 ก็ตัด 72 ก็ตัด 71 ก็ตัด 70 ก็ตัด ห้วยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ปู่สายตัดเด้นี่ 61 ก็ตัด ตัดหมด คันสิลงแต่ตัวเน้นๆ ก็บ่ได้เนาะ เพื่อพี่น้องเฮามัก คันสิลงแต่ตัวปู่เน้นเลียด ตอนนี้ก็เพื่อพี่น้องเฮามัก ฟังซื่อเอา ปู่สายตัด ตัดตัวใดมาตัวนั้น มาเบิ่งตัวปู่เน้นมานี่ 60 ตัว 51 นี่เป็นตัวกันไหมพี่น้อง คนทุนหน่อยก็จัดได้ มันต่อไปว่าง่ายๆ โลด เหลือสองคู่หนึ่ง ปู่เน้น 60 ตัวเดียว เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว ตัว 51 เป็นตัวรองนะ เนี่ย เน้น 6 ฟันเม็ดเดียวเลย แขนโจโก้ อันนี้เป็นตัวรองนะพี่น้อง 51 นี่ ปู่เน้นตัวเดียวนี่ อันนี้ตัวรองนี่ ตัวรองเอาสีนี่พี่น้อง ตัวรองแล้วนี่ เลขเก้าคู่ตัดหมดเหลือสองคู่ อันนี้เป็นตัวรอง ถ้าคนละสีอยู่ดอก ตัวรอง เน้น ตัวเน้นได้พี่น้อง 60 ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโล แขนโจโก้ เอาพี่น้องจะมาอ่านทวนให้ฟังนะพี่น้องเด้อ 16 สิงหานี่ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขวินเลขในตารางนี่ 5 6 7 0 1 2 เลขวิน ปู่ให้วิ่ง 6 กับ 7 เน้นที่ 6 50 60 70 51 61 71 52 62 72 ตัดมัดเหลือสองคู่ เก้าคู่เหลือสองคู่ 60 51 60 นี่เป็นตัวเน้น ติดดาวพร้อม 51 นี่เป็นตัวรอง คนละสีเด้อพี่น้องเด้อ เอาเม็ดเดียวเลยแขนๆ ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ 60 เม็ดเดียวโคโล มาเบิ่งลายมือปู่นี่ก็ได้นี่ เห็นบ่นี่ ปู่ว่าขอแก้มือว่าซั่น งวดที่แล้วเข้าแต่เลขวิ่ง ฝั่งทางนี้เป็นของเก่างวดที่แล้ว ฝั่งทางนี้เป็นของใหม่เด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ ขอแก้มือ มีวันที่อยู่ดอก 16 สิงหานี่ เอา กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ เอาโชคหมานเรื่อยๆ เฮงปังๆ กัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม